สวัสดีครับ ผมครูบอย ซี อี โอ จาก Servo Production Servo Production ผลิตอะไรบ้าง ผลิตภาพยนตร์ ผลิตละคร ผลิตโฆษณา แม้กระทั่ง ภาพยนตร์ ซี จี เราก็ทำได้ เรามีค่ายเพลง เรามีทุกๆอย่างในวงการบันเทิง เราคือ Entertainment แล้วพบกันครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะครับ เพจ Facebook ค่าย Survival Survival สองสอง S U R V I V A L สองสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปอนะคะ ในรายการ Survival อ่ะ Survival Kitchen นะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ เวลา หกโมงถึงหกโมงครึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้พี่ปอฉายเดี่ยวค่ะ ก็เพราะว่าน้องๆที่เป็นพิธีกรคู่กับพี่ปอหลายท่านนะคะ คือไม่สะดวกที่จะออกจากบ้านมานะคะ ตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ที่ว่า save ตัวเองแล้วก็ save โควิดด้วยนะคะ เห็นไหมคะวันนี้พี่ปอก็ save เหมือนกันค่ะ save โควิดเหมือนกัน ขนาดอยู่ในสตูนะคะยังใส่เลยค่ะ save โควิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ออกไปไหนนะคะ มาไหนออกไปนอกสถานนอกบ้านนะคะ หรืออยู่ในบ้านอะไรก็แล้วแต่อยากให้ใส่หน้ากากนะคะ แล้วหมั่นล้างมือเป็นประจำนะคะ ล้างสบู่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าออกไปข้างนอก ไม่สะดวกต่อการล้างสบู่ก็ ใช้เจลล้างมือนะคะ ล้างไว้ตลอดเวลานะคะ อ่ะโอเคค่ะ วันนี้นะคะง่ายๆเลย พี่ปอก็เข้ามากับอ่าเขาเรียกว่าทำเมนูเข้ากับสถานการณ์ของบ้านเมืองณตอนนี้นะคะ ก็คือว่าณตอนนี้หลายๆคนนะคะนะคะหลายๆท่านอาจคือต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านนะคะ ไม่ได้ป่วยนะคะ ไม่ได้ป่วยเพียงแต่ว่า ถ้าไม่มีธุระจำเป็นอะไรก็คือแนะนำให้อยู่ที่บ้านดีกว่า และแน่นอนนะคะ วันนี้เมนูที่ปอมาทำก็คือเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ซึ่งเชื่อได้เลยว่าทุกๆบ้านมันจะเขาจะต้องมีแน่นอนนะคะ นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะ นั่นก็คือมาม่านั่นเองนะคะ มาม่านั่นเองนะคะ กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ไข่ก็แพง นู่นก็แพง ตอนนี้ราคาไข่เท่ากับราคากุ้งเลยนะคะ เพราะเผื่อแบบ คือทานเนื้อสัตว์ดีกว่าไข่นะตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พี่ปอมาแนะนำก็คือมาม่า แน่นอนทุกๆคนทราบอยู่แล้วนะคะ ว่ามาม่าคืออะไร ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถูกไหมคะ จะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถทำได้หลากหลายอ่ะขี้เกียจมากมายก็คือต้มน้ำร้อน บีบใส่ชามถูกไหมคะ แล้วก็ทานได้เลยนะคะ ใส่ไข่ต้มบ้างนิดหน่อยเอาไข่แพงไม่ใส่ดีกว่า เปลี่ยนเป็นเป็นมาม่าผัดก็ได้นะคะ มาม่าผัดยำมาม่าก็ได้ อันนี้เป็นอีกทางเลือกที่พี่ปอมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือ อ่าอยากรู้อยากรู้ตื่นเต้นใช่ไหมคะ ตื่นเต้นใช่ไหมคะ เมนูนี้เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่เออเด็กๆทานดีผู้ใหญ่ก็ทานได้นะคะสำหรับเมนูนี้นะคะ นั่นก็คือสปาเกตตี้มาม่านั่นเองนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ ก็คือเพียงแต่ว่าเราแค่ทำซอสเพิ่มเติม อันดับแรกเลยพี่ปอขอแนะนำส่วนผสมก่อนนะคะ ส่วนผสมหรือภาษาอังกฤษคือ ingredient ของเราเนาะ ก็คือนี่เลยอันดับแรก เส้นมาม่านะคะ อันนี้พี่ปอลวกไว้แล้วนะคะ อันนี้ประมาณปริมาณประมาณหนึ่งห่อสองห่อ อันนี้สองห่อห่อครึ่ง ไม่ถึงสองห่อ ประมาณห่อครึ่งนะคะนี่ค่ะ นะคะ ขนาดนี้นะคะ อันนี้พี่ปอลวกไว้แล้ว แล้วก็พักเส้นมาม่าพร้อมใส่ olive oil หรือน้ำมันพืชเราไปนิดหน่อยเพื่อไม่ให้เส้นติดกันอย่างนี้นะคะ ลวกไม่ให้มันบานเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมา เอ่อมาผัดในซอสคาโบนาร่าด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ นี่เลย olive oil นะคะ หรือว่าน้ำมันพืชของเรานะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ O L I V E นะคะ เว้นวรรค O I L olive oil น้ำมันก็คือเป็น olive oil ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหรือ oil น้ำมันพืชของเราธรรมดาคือไว้สำหรับสำหรับทอดสำหรับผัดได้หมดเลยนะคะ ต่อมาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า sugar นั่นเองนะคะ สะกดนะคะ S U G A R sugar นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะยังไม่หมดค่ะ นี่เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกระเทียมสับนะคะ หรือเรียกว่า chop garlic นั่นเองก็คือ C H O P chop ที่แปลว่าสับนะคะ แล้วก็ garlic G A R L I C garlic ซึ่งแปลว่ากระเทียมนะคะ ใช้ประมาณ สาม กลีบเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นมจืดนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ประมาณกล่องเล็กก็ กี่กรัมเอ่ย กล่องเล็กนี่ประมาณ ร้อยสิบ มิลเอ่อ มล นะคะนะคะมิลลิมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เป็นนี่เลยค่ะ นมพร่องอุ้ยหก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 เฮ้ยเอ็กซ์เดนนะคะขอประทานโทษนะคะท่านผู้ชม กระป๋องใหม่เลยค่ะนมพร่องมันเนยนะคะนมพร่องมันเนยนะคะซึ่งเป็นนมเหมือนนมเคี่ยวหวานแต่คืออันนี้คือเป็นนมข้นนมจืดนะคะนมข้นจืดนะคะสำหรับ cooking การทำอาหารนั่นเองค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะอันนี้จำเป็นต้องใส่ไข่ถึงแม้ว่าไข่จะแพงนะคะใส่แค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะเพื่อที่ความเข้มข้นของตัวซอสนะคะ แต่ซอสคาโบนาร่าสูตรนี้พี่ปอจะไม่ใช้ชีสนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ชีสแพงมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายนะคะถ้าผู้ชมจะใส่เนื้อสัตว์หรือไม่ใส่เนื้อสัตว์ก็ได้แต่วันนี้พี่ปอทำให้เด็กๆทานก็จะมีใส่ไส้กรอกนิดหน่อยนะคะแล้วก็ลูกชิ้นปลานิดหน่อยเป็นลูกชิ้นปลาลูกเล็กนิดหน่อยค่ะเตรียมพร้อมไม่เรียบร้อยแล้วพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมเราลุยกันเลยดีกว่านะคะ let's go นะคะ อันดับแรกเลยขออนุญาตเปิดเตาก่อน เปิดเตานะคะเปิดเตา เปิดเตานะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ olive oil นะคะท่านผู้ชม olive oil ไปเลยเปิดเตาไฟใช้ไฟปริมาณกลางนะคะท่านผู้ชม ใส่ olive oil ไปเลยค่ะ olive oil หรือน้ำมันพืชเรานะคะ ใส่ไปนิดหน่อยค่ะอืม นิดหน่อยนะคะอันนี้เป็นเมนูอีกเป็นเมนูอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่แบบเรากินเมนูมาม่าจำเจซ้ำๆไม่ว่าต้มแล้วผัดแล้วยำแล้ว ทุกๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเราพี่ปอเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อที่จะมาเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าแน่นอนเชื่อว่าหลายๆท่านต้องมีมาม่าเป็นลังไว้ที่บ้านแน่นอนนะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะคือมื้อที่ถูกที่สุดคือมาม่านั่นเองนะคะ หรืออาหารญี่ปุ่นนะคะอาหารเส้นของเรานั่นเองของอ่าของ อ่า รอสักครู่นะคะรอให้น้ำมัน หรือ olive oil เรามีความร้อนนิดนึงนะคะ ความร้อนนิดนึงคิดถึงมากๆเลยช่วงนี้พวกเราก็คงแบบคิดถึงท่านผู้ชมทุกๆคนคิดถึงผู้ปกครองทุกๆท่านถึงน้องๆทุกๆคนนะคะช่วงนี้เราต้องติดต่อเขาเรียกว่าผ่านโซเชียลกันนะคะคุยผ่านไลน์ ดูผ่านใน Facebook เสพคือประมาณแต่ว่าพี่ปอขอเตือนนิดนึงนะคะคือเราเสพข่าวโควิดได้แต่อย่าเสพเยอะเกินไปนะคะท่านผู้ชม เสพมาเพื่อที่มา safety ตัวเองแต่อย่าวิตกจนเกินไปเพราะไม่งั้นจะทำให้เราเป็นกลายเป็นคนโรคเครียดเกินนะคะจะเป็นโรคเครียดก่อนจะเป็นแบบเป็นโควิดกันนะคะโควิด ไม่ไม่ได้ติดกันง่ายๆค่ะเพียงว่าเรา safe เพียงว่าใส่แมสป้องกันไว้เป็นแมสผ้าก็ได้ค่ะไม่มีแมสไม่มีไม่มีแมสอนามัยนะคะมาล้างมือบ่อยๆนะคะใช้เจลล้างมือหลีกเลี่ยงในชุมชนที่เป็นกลุ่มคนนะคะ และเวลาคุยหรืออะไรก็คือพยายามห่างกันประมาณหนึ่งเมตรถึงสองเมตรนะคะห่างกันนิดนึง safety ไว้ถึงแม้เราใส่แมสไว้นะคะออกไปข้างนอกไปหยิบจับอะไรก็แล้วแต่ซื้อของในเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรก็แล้วแต่กลับมาให้ล้างมือเลยนะคะ ให้หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะรับรองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ นอนพักผ่อนเยอะๆนะคะเพราะถ้าสุขภาพแข็งแรงภูมิคุ้มกันในร่างกายต้านทานในร่างกายของเราก็จะต้านทานโควิดได้ดีมันเช่นกันนะคะ อ๋อ เท่าที่ปอดูนะคะ คือตอนนี้มีสามกลุ่มคนนะคะ ที่พยายามหลีกเลี่ยงออกนอกบ้านก็คือเนาะ เด็กวัยต่ำกว่า ห้า ปีนะคะ พยายามอยู่ในบ้านนะคะ ผู้สูงอายุอายุมากกว่า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันอะไรเงี้ยค่ะ พยายามอยู่กับบ้านเพราะว่า คนในสามกลุ่มนี้ภูมิคุ้มกันจะยังแบบไม่อ่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่ไม่เต็มร้อยเนาะไม่เต็มร้อยเหมือนกลุ่มคนกลุ่มอื่นๆนะคะ แต่ไม่ใช่ว่ากลุ่มคนอื่นๆจะประมาทนะคะ ต้องระวังตัวเองด้วยอ่ะกระทะร้อนแล้ว กระทะร้อนแล้วนะคะ เราจะใส่นี่เลยค่ะกระเทียม ที่พี่ปอสับไปแล้ว ใส่ไปเลย ผัดกระเทียมให้พอหอมนะคะ ผัดกระเทียมให้พอหอมค่ะ ตอนนี้หอมกลิ่นกระเทียมแล้วนะคะท่านผู้ชม คือฟุ้งในสตูแล้วตอนนี้นะคะ เราใช้ไฟกลางเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวคือกระเทียมจะไหม้นะคะ คือเพราะว่าเส้นเราสุกแล้ว คือเส้นมาม่าที่เราลวกไว้แล้ว แล้วก็คลุกน้ำ olive oil ไว้แล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราจะถึงขั้นตอนในการทำซอสนะคะ ตอนนี้พี่ปอผัดกระเทียมให้พอเหลืองแล้ว แล้วพี่ปอจะใส่เนื้อสัตว์ ซึ่งคือไส้กรอกกับลูกชิ้นปลาใส่ลงไปเลยสำหรับ ปึ๊บปึ๊บ ขออนุญาตหมุนกระทะนะคะ ไม่ถนัด อืม ผัดนะคะ ผัดให้หอม ผัดให้สุกความร้อน ตามนโยบายค่ะ กินร้อนค่ะ กินร้อนค่ะ กินร้อน ต้องกินร้อนๆนะคะ กินร้อนช้อนกลางนะคะ เป็นไปได้ช้อนใครช้อนมันนะคะ <laughs> ช่วงนี้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการกินแชร์ริ่งกันจะดีที่สุดเนาะ กินเป็นแบบว่าของใครของมันเลย ส่วนตัวไปเลยเนาะ หรือถ้าหลายๆคนไม่อยากทำกับข้าวก็แน่นอนโซเชียลออนไลน์มีเพียบมากมายก็คือสั่ง Grab ไม่ว่าจะเป็น Grab Food เอ่อ Grab ทีมงานค่ะหน้าจอดับ Grab Food Grab เอ่ออะไรนะ Grab Food Grab แพนเอ่อเอ่อ Food Panda หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ มีแข่งและมีโปรโมชั่นเยอะด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเหลืองได้พอประมาณ ตอนนี้หอมมากเลย เมื่อสักครู่ <laughs> หน้าจอในสตูดับนิดนึง เอ็กซเรย์นิดหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าไลฟ์สดจะเป็นยังไง โอเคค่ะ ต่อมาเลยนะคะท่านผู้ชม ยังไม่พอนะคะ ต่อมาเราจะใส่นี่เลยค่ะ นมจืดหนึ่งกล่องใส่ไปเลย ใส่หมดกล่องเลย หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ตึ๊ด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 หมดกล่องแล้วนะคะ ตามด้วย นี่เลยค่ะ นมพร่องมันเนยนะคะ ซึ่งไม่ใช่นมข้นหวานนะคะ นมสำหรับคุกกิ้งอีกสอง สองทัพพี ใส่ไปเลยค่ะ สามทัพพีดีกว่า จะปริมาณเท่ากัน อันนี้ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ไม่ได้ใส่หมดกระป๋องนะคะ อ่า แล้วเสร็จปุ๊บเราจะปรุงรสกันค่ะท่านผู้ชม ใส่น้ำตาลทราย ขณะนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ปรับลงสักนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใช้ไฟกลางขนาดนั้นนะคะ ตอนแรก อันนี้พี่ปอใส่ประมาณสองช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายให้มีรสชาตินิดนึง เนาะ ปึ๊บ อืม ตัดด้วยความเค็มจะใช้เกลือหรือน้ำปลาก็ได้นะคะ ได้หมดเลย อันนี้เราจะเป็นฟิวชั่นคือเป็นอาหาร เป็นอาหารอิตาลีก็จริงแต่ว่าเราก็จะมี matching ของไทยด้วยเนาะ เอามาม่าอะไรมาใส่ด้วย ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ขออนุญาตใส่ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ปรุงรสนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวพี่ปอขออนุญาตชิมนิดนึง ก่อนใส่ไข่ อืม ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มอีก แต่พี่ปอขอใส่น้ำตาลเพิ่มอีกหน่อย เมื่อกี้ว่าพี่ปอใส่ไปแล้ววันสองช้อนชานะคะ พี่ปอขอเพิ่ม อีกหนึ่งช้อนชาค่ะ เป็นสามช้อนชา อันนี้เราลองปรุงปรุงรสชาติตามใจชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าผู้ใหญ่ทานก็สามารถโรยพริกไทยได้นะคะ แต่ถ้าเด็กทานแนะนำอย่าใส่พริกไทยเพราะเดี๋ยวจะร้อน คาโบนาร่ารสชาติที่เด็กๆโปรดปรานก็จะออกหวานๆเนาะ หวานๆมันๆนะคะ เราจะปรุงรสให้ได้เข้าที่ก่อนแล้วเราค่อยใส่ไข่ทีหลัง เพราะถ้าใส่ไข่ไปเลยเดี๋ยวมันจะข้นไวมาก เราจะไม่มี เราจะไม่มีชีสนะคะ อืม ได้ละ ได้ละค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่ หนึ่งฟองลงไปเลยค่ะ ออกไปเลย วับ อืม แล้วก็คนนะคะ ตีไข่ไก่เข้ากับซอสเลยนะคะท่านผู้ชม แนะนำให้คนไวๆ ตีไวๆด้วยนะคะ อืม อ่า เสร็จปุ๊บพอไข่ไข่ตีให้เข้ากับซอสเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่เส้นมาม่าลงไปเลย ใส่ไปเลยที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็คนนะคะ คนเส้น สูตรนี้เราจะไม่มีผักเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากคาโบนาร่าเขาจะไม่ใส่ผักกันนะคะท่านผู้ชม ถ้าทำทานเองเด็กๆก็จะไม่ค่อยทานผัก แต่ถ้าอยากจะแทรกผักก็มันจะเป็นผักโรยอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวเราจะคนปรับไฟอ่อนนิดนึงนะคะ เคี่ยวแป๊บนึงนะคะ เอาเส้นมาม่าเคี่ยวในซอสนะคะ ให้งวดกว่านี้นิดนึงนะคะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ ทำให้เส้นมาม่านิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้สปาเกตตี้จานโปรดของเราแล้วไม่นานนะคะ คือจริงๆแล้วคาโบนาร่า สามารถเราซอสคือใช้ standard อันเดียวกันเลยนะคะ เพราะท่านจริงแล้วบางท่านใส่พาร์มาซานชีสด้วย แต่ว่า บอกได้เลยว่าชีสแพงมากเลยนะคะ ถุงนึงก็เกือบสองร้อยบาทอยู่เหมือนกัน แล้วช่วงนี้คือ เราต้องเก็บตัวอยู่กับบ้านถูกไหมคะ จะออกไปหาซื้อชีสก็กระไรอยู่นะคะ ห้างเรายังไม่ห้างคือพี่ปอพูดตามตรงตอนนี้ห้างพี่ปอยังไม่อยากจะเข้าเลย อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในห้องแอร์หลีกเลี่ยงไว้ดีที่สุดนะคะท่านผู้ชม อ่า ใกล้แล้วนะคะ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้เส้น ซอสมันงวดกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ปอจะตักใส่จาน เท่านั้นก็เสร็จแล้วสำหรับคาโบนาร่าสูตร ฉบับพิเศษของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับน้องๆ หรือท่านผู้ชมที่อยากจะทำให้น้องๆที่บ้านทานนะคะ เพราะว่าเด็กๆน่าจะชอบทานนะมากนะคะ หลายท่านชอบแน่นอน แล้วแต่เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ชอบทานเหมือนกัน เพราะทานง่ายไม่เผ็ด นะคะ ทานง่ายไม่เผ็ดเลยสำหรับคาโบนาร่า ของเรานะคะ อ่า ตอนนี้น่าจะได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองไม่จำเป็นจะต้องใส่ชีส เพราะว่ามันก็มันก็จะมันทั้งครีม ทั้งหอมหวานมันได้เลยค่ะ เพราะปกติแล้วถ้าทำทานที่ร้านที่ร้านทำให้เราที่ร้านเขาก็จะไม่ใส่ชีสเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าใส่ชีสแค่โรยหน้า เพราะถ้าใส่ชีสเยอะต้นทุนเขาสูงนะคะ มันก็ไม่คุ้มกับราคาที่เขาขายนะคะ ช่วงนี้จะไปหาอาหารอิตาเลียนทานก็คงจะยากเพราะร้านอาหารจะปิดได้หลายร้าน นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ยังไงช่วงรอเวลาช่วงที่รอ คาโบนาร่าเราให้ได้ที่ก็คือพี่ปอก็ฝากไว้เรื่องโควิดด้วยนะคะท่านผู้ชมอย่าประมาทนะคะ แต่ก็อย่าวิตกจนเกินไปเนาะใช้ชีวิตตามปกติได้เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องพยายามแบบว่า เป็นอะไรนะถ้าเป็นอ่าถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นรักนวลสงวนตัวเก็บตัวอยู่กับบ้านก่อนนะคะ ที่น่าห่วงคือเด็กๆนะคะเด็กๆจะชอบเอามือจับจมูกจับปากจับตาเขานะคะ พยายามนิดนึงพยายามให้คุณพ่อคุณแม่พยายามแบบปลูกฝังน้องๆไว้นะคะ เพราะเด็กๆห้ามยากค่ะ แต่เราก็ให้เขาอยู่ในสายตาเราโอเค ตอนนี้ได้แล้ว พี่ปอปิดไฟก่อนปึ๊บ เตรียมจานเลยค่ะ หืม ขอบอกว่า เส้นคาโบขยักยกกระทะนะคะ หอมมากอ่ะ ดูเส้นนะคะ ดูเส้นเห็นไหมคะ สีขาวขุ่น สำหรับน้องๆที่ชอบเส้นนะคะ วันนี้พี่ปอทำสำหรับสองที่เลยนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวพี่ปอจัดใส่จานเดียวเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะท่านผู้ชม อ่า เรียบร้อยแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะคะ พร้อมเสิร์ฟ อ่า นี่ กล้องค่ะ กล้อง ดูนะคะ เห็นไหมคะ อุ้ย แป๊บหนึ่ง ไส้กรอก ไส้กรอก อันนี้หอมมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ได้โรยพริกไทยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาม่าคาโบนาร่าของเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในตอนที่เราติดโควิดอยู่กับบ้านนะคะ เผื่อเบื่อยำ เผื่อเบื่อผัด แล้วก็เบื่อต้ม ก็เป็นนี่ละกันเมนูอิตาเลียนของเรานะคะ เป็นฟิวเป็นฟิวชั่นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้วันนี้พี่ปอก็มาแนะนำอีกหนึ่งเมนูให้กับท่านผู้ชมนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ก็คือว่าเราพี่ปอจะมาทำอะไรยังไงฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยนะคะ จะมีพิธีกรคู่ไหม อันนี้พี่ปอก็ยังไม่ทราบ เพราะตอนนี้บอกตามตรงว่า ยังไม่รู้อนาคตตัวเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมที่อยู่บ้าน save ถ้าเป็นไปได้ save ทุกๆทางไว้นะคะ เราไม่รู้หรอกนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะจบสิ้นเมื่อไหร่ แต่เราก็อวยพรช่วยกันอธิษฐานนะคะ ขอให้มันจบไวๆ เพื่อที่พวกเราจะได้มาดำเนินชีวิตเหมือนเดิมปกติสุขนะคะ ยังไงก็ฝากรักษาสุขภาพทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กินร้อนช้อนกลางนะคะ หมั่นล้างมือนะคะ แมสเจลพกติดตัวตลอดเวลาเลย กลัวได้แต่อย่าวิตกจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นเราจะเป็นโรคเครียดก่อนที่จะเป็นโควิดนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Survival Kitchen ของพี่ปอก็หมดเวลาลงแล้วเนาะหมดเวลาลงแล้ว สำหรับสัปดาห์หน้าเจอกันนะคะ วันศุกร์นะคะ เวลาหกโมงถึงหกโมงครึ่งนะคะ มาดูว่าว่าสัปดาห์หน้า พี่ปอจะทำอะไรให้ท่านผู้ชม ติดตามนะคะ ยังไงก็ safety ทุกๆทางนะคะ save โควิดด้วยนะคะ save yourself สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ บ๊ายบายค่ะ